มาดูโอ้โห เนี่ยถ้าแล้งเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆบ้านเราแล้งก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ดูสิ ขาดน้ำเพื่อนๆเดี๋ยว เราไปเอาฟางมาคุมโคนเข้าก่อนเนาะเพื่อนๆไปเอาฟางกัน เอาฟางกันเนาะเพื่อนๆนี่ฟางนี่แหละตรงบ่อหอยเรานี่แหละ เอาไปคุม ไป เนี่ยเพื่อนๆ คุมให้มันหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย คุมหนาๆอย่างนี้เลยแล้วพอเรารดรดน้ำเนาะความชุ่มชื้นก็ ฟางเขาก็จะเก็บเอาไว้ให้ด้วย เนี่ยเขาจะรอดค่ะเขาต้องรอดจากฤดูแล้ง มีมะนาวอีกต้นหนึ่งนะ มะนาวก็เหมือนกันเพื่อนๆมะนาวก็เหี่ยว คุมให้มะนาวด้วยคุมต้นไม้ทุกต้นค่ะเพื่อนๆหน้าแล้งเขาถึงจะรอด งั้นไม่ได้ ร้อนมากกลางวันค่ะต้นไม้เหี่ยวหมด ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้จะเหี่ยว คุมอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย ถ้าไม่คุมนี่ เหี่ยว คุมหนาๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ คุมเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะทุกต้น งั้นต้นต้นไม้ของใครเหี่ยวนะคะเอาฟางคุมหนาๆอย่างนี้ค่ะ รดน้ำ รดน้ำให้เขาแล้วก็ ฟางก็จะเก็บความชื้นต้นไม้เราก็จะรอดค่ะหน้าแล้งเนี่ย ส่วนมากไม่รอดแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้รอดค่ะรอดถึงฤดูฝนหน้าเนาะกว่าเขาจะโตเนาะ ดูแลเขาหน่อยเนาะ เพื่อนๆวันนี้เราจะปลูกมะเขือกันนะคะ ปลูกเพิ่มค่ะเพื่อนๆ นี่จะพามาเกลี่ยดินให้เสมอก่อนถ้าเกิดว่าฤดูฝนเนี่ย ถ้าดินไม่เสมอน้ำก็จะขังเป็นบางจุดเนาะ รากมะเขือก็ จะรับน้ำไม่ไหวก็จะเฉา เรามาเกลี่ยดินกันนะคะ ดูดิน ดูดินที่นี่สิคะ ดินหิน เกลี่ยร่องก่อนนะคะ เพื่อให้ดินเสมอ นี่เกลี่ยไปเลยเพื่อนๆเกลี่ยไปเลย วันนี้อากาศไม่ร้อนมากค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็เลยทำสวนค่ะ พอเกลี่ยดินเสร็จ เราก็ขุดหลุมเตรียมเอาไว้เพื่อนๆ โอ้ ดินเป็นอย่างนี้แหละนะ ขุดหลุมเตรียมเอาไว้ก่อน อันนี้ สองแถวที่ปลูกครั้งก่อนเห็นไหมคะเพื่อนๆ ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วค่ะแล้วก็ปลูกเพิ่มเมื่อวานวันก่อนอีก สี่แถว สี่แถว นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูสิว่า ของเราอ่ะจะงามไหมมะเขือ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะงามหรือเปล่าดินหินแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ทำให้ดูว่าจะทำแบบไหนให้มะเขืองามเนาะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ